ไอ้เมื่อคืนนี่แม่จ้าเก๋ฝันว่าเก๋ไอ้เบิ่งถ่ายทอดสด ไอ้หวย
รัฐบาลไทย
รัฐบาลไทยออกมันเก๋เบิ่งแล้วหวยมันออก51เก๋กระโดดดีใจวะเลยล่าง51ไว้จ้ะ
เต้
เก๋ซื้อเก๋ฝันว่าเก๋ถูก51ฝันว่าเบิ่งลอตเตอรี่แหมโอ้ยเบิ่งไอ้ถ่ายทอดสดในทีวีไหมจ้ะ
ครับออก51
จ้ะ
เต็มๆเลย
จ้ะ
เอาให้ได้เด้อพี่น้อง51ลงคลิปสั้นให้ก่อนเพื่อพี่น้องจะได้เฝ้าซื้อทันเนาะโชคๆมันๆนะเมื่อกี้ครับ สวัสดีครับ
ไอ้เมื่อคืนนี่แม่จ้าเก๋ฝันว่าเก๋ไอ้เบิ่งถ่ายทอดสด ไอ้หวย
รัฐบาลไทย
รัฐบาลไทยออกมันเก๋เบิ่งแล้วหวยมันออก51เก๋กระโดดดีใจวะเลยล่าง51ไว้จ้ะ
เต้
เก๋ซื้อเก๋ฝันว่าเก๋ถูก51ฝันว่าเบิ่งลอตเตอรี่แหมโอ้ยเบิ่งไอ้ถ่ายทอดสดในทีวีไหมจ้ะ
ครับออก51
จ้ะ
เต็มๆเลย
จ้ะ
เอาให้ได้เด้อพี่น้อง51ลงคลิปสั้นให้ก่อนเพื่อพี่น้องจะได้เฝ้าซื้อทันเนาะโชคๆมันๆนะเมื่อกี้ครับ สวัสดีครับ